สวัสดีครับ ผมเป้รถอัลติสมือสองเกรดเอวันนี้ก็จัดรถสวยๆ สีเทาดำมาให้หนึ่งคันนะครับ สภาพงามๆโฉมหล่อๆ เป็นเรียกว่าสเปคนางฟ้าเลยนะครับ ก็ใครสนใจนะครับ ในตัวรถอัลติสสวยๆ สภาพเกรด A นะครับ ก็ช่องนี้จัดให้นะครับ เป้นะครับอยู่ที่เพชรยนต์นะครับ คัดรถสวยเกรด A คุณภาพนะครับ เป้วิศวะฝ่ายขายนะครับ เป็น inspector รับตรวจรถรับดูแลรถนะครับ สกรีนรถให้ลูกค้าทุกคันนะครับ ถ้ารับงานนอกก็บอกเลยว่าเป้นะครับคันละ สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับต่อคันนะย้ำว่าต่อคันนะครับ ดูให้ทุกจุดทุกอณูนะครับ แต่ถ้าดูถ้าซื้อคันที่เป้รีวิวเนาะก็ไม่ได้คิดตังค์นะครับ ก็เป้รีวิวให้แล้วนะครับ ตรวจให้แล้วก่อนที่จะถ่ายนะครับ เดินดูเดินตรวจสอบเป็นชั่วโมงนะครับ ดูซ้ายดูขวาดูใต้ท้องต่างๆ เนี่ย เช็คให้หมดแล้วทั้งเอกสารต่างๆนะครับ ตรวจสอบให้แล้วนะครับ ว่าปลอดภัยซื้อได้นะครับ โครงสร้างรถเสา เอ เสา บี เดิมหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเป้จะพาเช็คแบบละเอียดอีกหนึ่งรอบให้ผู้ชมได้ดูกันนะครับ ว่าแต่ละแต่ละอ่าแต่ละอย่างที่บอกมาเนี่ย มันเดิมจริงไหมสภาพเป็นยังไงอ่ามาดูกันนะครับ รถของเราก็คัดเกรดอยู่แล้วนะครับ ไฟหน้านะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ไฟ daytime มีมาให้ครบเลยนะครับ กันชนหน้าเป็นสี่แถบนะครับสี่แถบรางน้ำสีเทาดำพร้อมไฟตัดหมอกมีมาให้ครบนะครับ ติดมาเพิ่มแล้วทั้งซ้ายและขวานะครับ ทะเบียนสวยๆเจ็ดเจ็ดหกศูนย์ คันนี้เลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับเหลี่ยมสันคมชัดเจน ไม่มีระบบระยิ้มนะครับ เสียงกังวานกังวานใสๆวิงวิงแบบนี้นะครับ รถเดิมสภาพสวยเลยนะครับ การันตีให้เลยนะครับ แม็กนะครับก็เป็นปัดเงานะครับ ปัดเงาเทาดำคู่หน้าดิสเบรกนะครับ ข้อดีของอัลติสก็คือจะได้รถที่เป็นรถที่มีดิสเบรกทั้งหน้าและหลังนะครับ ถ้าเป็นรถที่เป็นตัว vios อย่างเงี้ยก็จะได้เป็นถ้าไม่ใช่ตัวท็อปนะจะได้เป็นดัมดัมเบรกล้อหลังคู่หน้าดิสเบรกนะครับ สภาพสวยแบบนี้นะครับ เป็นรถที่ดีดีไซน์มาได้สวยและน่าใช้ขับนุ่มขับดีนะครับ รถเครื่องขนาดกลาง หนึ่งจุดห้า นะครับ สภาพสวยเลยนะครับ รถคันนี้ เจ็ด speed ครับเกียร์ออโต้นะ จะขึ้นเขาลงห้วยไปทางไกลก็ได้หมดนะครับ เพราะเป็นรถที่เครื่องขนาดกลางนะครับ ขึ้นดงขึ้นดอยชงดอยช้างดอยอินทนนท์ที่ไหนก็ได้ครับ ไปได้หมดนะครับ ถ้าทางตันไปไม่ได้นะครับอ่ะฟิล์มด้านหน้านะครับ ยังไม่ติดให้นะ เลือกได้เลย แล้วก็กระจกเนี่ยเป็นกระจกสองชั้น acoustic glass นะครับ ภาษีพรบต่อให้หมดนะครับ กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นไฟฟ้านะครับ พร้อมไฟเลี้ยวมีมาให้ครบเลยนะครับ พับเก็บได้แบบไฟฟ้าแล้วก็ปรับได้แบบทั้งสี่ทิศทางเลยนะครับ ประตูนะครับหน้าหลังนะครับ สภาพเดิมๆกริบๆนะครับ เหลี่ยมสันคมชัดเจนนะ สภาพสวยเดิมเลยนะครับ ฟิล์ม สี่สิบ นะครับ บางๆ ใสๆนะครับ อยากติดเพิ่มอยากได้แบบไหนจัดให้ได้เลยนะครับ อย่าเป้ทำแถมให้นะครับ คิดวันศาสตร์ยังไม่มีก็แถมให้ได้นะครับ แถมเยอะไปเป้ก็ไม่เหลืออะไรเหมือนกันนะครับ <laughs> บอกก่อนนะครับถ้าแถมเยอะไปเป้ก็ไม่เหลือเหมือนกันนะครับ ไม่ได้อะไรเลย ได้แค่ตัวเลขจริง ๆ นะครับ หัวน็อตต่างๆสภาพเดิมนะครับ หัวหัวน็อตเดิมนะครับ ซีลเดิมแท้นะครับ ซีลเนี่ยเดิมแท้มาหมดเลยนะครับนี่เดิมๆไม่แตกไม่ร้าวไม่อ้านะครับ สภาพต้องเดิมแบบนี้นะครับหัวหัวน็อตเดิมเดิมๆคมๆนะครับ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับ คุ้มเลยนะครับ รถเพิ่งเข้านะครับ สภาพคือเพิ่งเข้านะครับ ยังไม่ได้ล้างไม่ได้สปานะครับ ก็จัดให้นะครับ ผู้ชมอยากได้นะครับ ก็โทรหาเป้ได้เลยนะครับอ่ะมาดูกันต่อนะครับ body ต่างๆ ได้มาเดิมแท้สวยซีลต่างๆ เดิมหมดเลยนะครับ นี่ ซีลซ้ายขวาเดิมสวยๆแบบนี้งามๆฉ่ำๆยางอะไหล่ไม่แรงเครื่องมืออยู่ครบนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ สวยสมบูรณ์เลยนะครับ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มๆนะครับ ครบเลยนะครับ แบบนี้เป็นรถที่ดีไซน์สวยน่าใช้นะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟเบรกด้วยสามอยู่ตรงกลางนะเป็น แอล อี ดี นะ มีมาให้ครบนะครับรางน้ำต่างๆเป็นอาร์คสวยสมบูรณ์นะครับ รถเพิ่งเข้าสภาพแบบนี้ก็ได้มาตรฐานเกรด A นะครับ เพราะแค่ฝาน็อตฝาฝากระโปรงยังไม่มีขยับเลยนะครับ นี่ ยังไม่มีขยับเลยนะครับ สวยมาตรฐานเกรด A เนาะก็ใครอยากได้ทักมาจัดมานะครับ ระบบไฟฟ้าและหมอกด้านหลังมีไหมครบไฟท้ายเป็นแบบปลายดาบซามูไร แอล อี ดี Light Guiding นะครับ ดีไซน์ได้สวยและน่าใช้นะครับ รถคันนี้ภายในเป็นโทนสว่างนะครับ จะออกแบบมาเป็นสีเบจตัดกับสีดำนะครับ โทนสว่างนั่งสบายหนาๆนุ่มๆนะครับ เบาะหนาๆนุ่มๆเลยนะครับ เบาะแน่นๆนะครับ มี ISOFIX มี car seat ให้นะครับ มีปุ่มยึดล็อกให้ครบเลยนะครับ และสีนะครับ ภายนอกภายในเท่ากันหมดนะครับ ดูเลยเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆคมๆนะครับ นี่เดิมๆคมๆนะครับ เซ็นเซอร์ประตูทุกอย่างใช้ได้ปกตินะครับ สีภายนอกภายในเท่ากันโทนเดียวกัน คันนี้คือสีเดิมนะครับ นี่คือสีเดิมนะ ประตูประตูนะครับ นี่ประตูเดิมนะครับ แล้วก็ซีลต่างๆ ก็เดิมแท้หมดเลยนะครับ นี่เดิมแท้หมดเลยนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มล็อกนะครับ การเด็กเปิดประตูรถเนาะก็กดลงนะครับ เพื่อใช้งานนะครับ พับปลดปุ๊บลูกค้าก็ไม่สามารถที่จะเอ้ยลูกลูกเราไม่สามารถที่จะเปิดประตูได้นะครับ ก็ดึงกลับด้วยนะครับ ถ้าไม่มีเด็กนะ อ่า Smart Entry มีมาให้พร้อมครบแล้วนะครับ นี่คือ Smart Entry นะครับ อ่า แต่รถต้องไม่มีกุญแจอยู่ในรถนะ อ่ะภายในนะครับตัวนี้ตกแต่งมานะครับ เป็นโทนสีดำตัดกับสีเบจนะครับ เป็นบุนุ่มนะครับ ลำโพงสี่ดอกรอบคันดังๆนะกระหึ่มกระหึ่มเลยนะครับ ที่วางแก้วน้ำมีไหมครบเซ็นทรัลล็อกก็มีให้นะครับ อ่า แล้วก็กระจกไฟฟ้าปรับได้ทั้ง สี่ บาน ออโต้หนึ่งบานนะครับ อ่าพระจันทร์หมอกมีมาให้ครบแต่งเพิ่มเรียบร้อยนะครับ push start กระจกไฟฟ้ามีให้ครบแล้วนะครับแอร์แบ็กให้เจ็ดใบซ้ายขวาหน้าหลังหัวเข่าเสา A เสา B มีมาให้ครบเลยนะครับ และโครงสร้างรถก็สวยเดิมๆนะครับ เดิมๆคมๆสวยๆนะครับนี่หัวหัวน็อตเดิมนะครับเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขแบบนี้เท่านั้นนี่คือมาตรฐานเกรด A นะครับ โครงสร้างก็เดิมนะครับ ดูเลยนะครับนี่เมตาแกะดูทุกจุดทุกอนูนะครับ แกะดูเลยนะครับ ผมไม่ช่างแกะหน่อยนะ แกะดูให้ดูนะครับ ให้ดูแบบสบายใจนะครับ ซื้อรถไปจะได้ไม่ผิดหวังนะครับ ผมบอกเลยว่าดูให้เคลียร์นะครับ ดูคลิปนี้จบก็เคลียร์เลยนะครับ บอกเลยว่าซื้อเป้นะครับ สบายใจได้นะครับรถเกรด A แน่นอนมาตรฐานนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาดูกันนะครับ ลองสตาร์ทเครื่องหน่อยนะครับ เหยียบเบรกกด push start ง่ายๆแค่นี้นะครับ ไมล์แสนสองนะครับ ไมล์แสนสองเท่านั้นนะแสนสองหมื่นเก้าพันนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีครบ แอร์ปรับได้สี่ระดับความเย็นนะครับ Power Rate มีให้หนึ่งจุดนะครับ หัวเกียร์นะครับหุ้มหนังอย่างดีนะครับนี่เข้าเกียร์ได้ง่ายนะครับอ่าสภาพสวยเดิมนาฬิกานาฬิกาบอกเวลามีไม่ครบนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับคันนี้ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มกุญแจเป็น keyless แบบนี้เลยนะครับนี่กุญแจเป็น keyless แบบนี้นะครับอ่ะจุดต่อไปที่คนดูนะครับ ไปดูห้องเครื่องกันเป็นยังไงไปดูนะครับ จุดสุดท้ายที่คนดูของห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องต้องดูด้วยว่าเดิมไหมนะครับ สภาพเป็นยังไงอ่ะมาดูกันนะครับ เปิดให้ดูนะครับ สภาพเครื่องทำงานปกตินะครับ นี่เดิมๆสวยๆเงาๆแบบนี้เลยนะครับโนน็อตต่างๆ สภาพเดิมนะครับ สภาพเดิมเลยนะครับ สาม อาร์ สาม แอล อยู่ครบนะครับ สาม อาร์ สาม แอล อยู่ครบนะครับ ตัวเครื่อง Dual วี วี ที ไอ นะครับ ซีลต่างๆ เดิมแท้นะครับ เดิมแท้เลยนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมไม่มีโดนนะครับ หัวโนหัวน็อตเดิมทั้งหมดนะครับ เดิมนะครับ นี่เดิมๆไม่มีไขนะครับ ฝาเดิมซีลเดิมนะครับฉนวนความร้อนอยู่ครบนะครับสติกเกอร์โรงงานก็อยู่ครบเช่นกันนะครับ เครื่องเดินนิ่งๆปกติ คอมแอร์ทำงานปกตินะครับ ทุกอย่างอยู่ตามตำแหน่งนะครับ ตามมาตรฐานนะครับ ไม่ร้าวไม่แตกไม่ไม่รั่วไม่มีโดนชนนะครับ สามารถสาม แอล อยู่ครบนะครับ คันนี้เดี๋ยวเช็ค คิว ซี ให้หนึ่งรอบคือเป็นถ่ายของเหลวให้หนึ่งรอบนะครับ ใครชอบคันนี้และคันนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ โครงสร้างเสา เอ เสา บี ต่างๆ เดิมหมดเลย ใครสนใจคันนี้ทักมาหาเป้โทรมาหาเป้เลย ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ รถอันที่สวยๆประหยัดน้ำมัน สิบเจ็ด กิโลลิตรนะครับ ดูแลง่ายๆ เปลี่ยนถ่ายของเหลวทุกหมื่นโลนะครับ กับยางทุก หนึ่งหมื่นโลไอ้ทุก หนึ่งหมื่นโลเหมือนกันนะครับ สภาพสวยเกรด A แบบนี้มีมาตรฐานใครได้ทักหาเป้โทรหาเป้ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ เป้อยู่ที่กรุงเทพมหานครศรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ สนใจทักมาโทรมานะครับ วันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ